สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวศรินทร์นะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจะมา เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะอ้าออกค่ะ ลบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ 4 เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4 นะคะ พาดข้าม4เส้นไป จับพาดข้าม4เส้นค่ะ พาดข้าม4เส้นไปค่ะ จับพาดข้าม4เส้นนี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่2 เส้นถัดมา สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 4 นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นเลยนะคะ ดึงไล่มาทีละเส้นให้กระชับเลย นี่ค่ะ แบบนี้ นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะจับโค้งมาด้านนี้นะ ใช้นิ้วโป้งดันไว้แบบนี้ค่ะสอดลงไปในหน้าเส้นตัวเองนะคะ เราก็ดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โค้งมาแบบนี้สอดลงไปหน้าเส้นตัวเอง นี่นะคะดึงลงมาแบบนี้เลย นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นไปค่ะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นนะคะ นะจับมาค่ะ เอาสีชมพูไว้ด้านล่างนะคะสีขาวไว้ด้านบนค่ะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอด3เส้นไปนะ1 2 3นี่นะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จับริบบิ้นนะคะ พับมาด้านนี้นะ ปิดเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นี่นะคะ ดึงมาแบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้นะ แล้วก็ทำอีกชั้นหนึ่งค่ะ พับมาด้านนี้ ปิดเป็นกรวยมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแบบนี้นะคะ พอเสร็จแบบนี้แล้วก็จับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดริบบิ้นมา พับมานะคะ โค้งมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวศรินทร์นะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ